โอ้ยมัน
ไม่แต่อย่าถ่ายให้มันเห็น อย่าถ่ายให้มันเห็นอย่าถ่ายให้มันเห็น อย่าถ่ายให้มันเห็นนะ
843158ฝั่งเนี้ย 813458ฝั่งเนี้ย ไม่ใช่ทำไมมาแบบนี้ ทำไมต้องมาหาเรื่องกันอ่ะ โอ๊ยนั่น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  ว้าว ว้าว
นั่งลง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  ไม่นั่งลงนั่งลงนั่งลง
ไม่ทำไมไม่โทรแจ้งตำรวจอ่ะ
นั่งลงนั่งลงนั่งลง พี่ไม่ต้องเปิดประตูนะนั่งลง ไปเรื่อยๆพี่ไปเรื่อยๆไม่ต้องจอดไปเรื่อย
พี่เทพพี่เทพให้เขาจอดเดี๋ยว